กับตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาเคยเห็นคุณ มีค่าบ้างหรือไม่กับสิ่งที่คุณทำนะคะสำหรับ3ภาพนี้ท้าววิรูปักษ์ เทพพระเสาร์แล้วก็ท้าวทัตตรสต้องบอกว่าตัวตนของเขาอ่ะเขาเป็นคนที่แบกรับอะไรเยอะนะเป็นคนที่เรียกว่า เป็นคนที่ แบกภาระทุกอย่างแล้วก็ชอบคิดอะไรบางอย่างก็คือเกินจริงไปมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นอีกความหมายนึงก็คือตัวเขาเกิดวันเสาร์ด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะตัวเขาเป็นคนที่ จริงจังกับเรื่องที่มันไม่ควรจริงจังอะไรอย่างเงี้ยรอบตัวไปหมดเยอะมากพอควรกับสิ่งที่เขาแบกถามว่าเขาเคยเห็นค่ากับสิ่งที่คุณทำให้กับเขาบ้างไหมกับตลอดเวลาที่ผ่านมานะขึ้นท้าววิรูปักษ์ นั่นหมายความว่าคนคนนี้ในอดีตเขาจะคิดถึงคุณแค่เวลาที่เขาขัดสนเท่านั้นแหละค่ะ เขาจะคิดถึงคุณเวลาที่ เขาไม่มีอะนะพูดตรงๆเพราะว่าถ้าตามหน้าไพ่ท้าววิรูปักษ์มันก็เป็นในลักษณะที่ว่า คนที่มีภาวะขัดสนหรือการเงินตึงมือเขาจะคิดถึงคุณค่ะในเวลาที่เขาไม่มีนั่นคือในอดีตพอเวลาเขามีเขาก็จะไปใช้ชีวิต อยู่กับสิ่งอื่นที่เขาให้ความสำคัญมากกว่าหรืออาจจะหมายถึงคนอื่นนะแต่เวลานี้ท้าวทัตตรสขึ้นนั่นหมายความว่าคุณไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์กับเขาแล้วเขาไม่เห็นคุณค่าคุณในวันที่คุณไม่ได้อยู่ในชีวิตของเขาแล้วนะคะประมาณนี้ค่ะ